สรุปโค้งสุดท้าย เลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์ งวด หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอีกหนึ่งนักแนะแนวทางชื่อดัง ที่คอหวยต่างตั้งหน้าตั้งตา เฝ้ารอเลขของเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเจ๊ฟองเบียร์นั้นไม่ได้ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังเลยค่ะ ซึ่งสำหรับในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เจ๊ฟองเบียร์ได้ปล่อยเลขออกมาทั้งหมด สาม ชุดด้วยกัน โดยเป็นของเลขรัฐบาลไทย สลากออมสิน และเลขธูป ส่วนจะเป็นตัวเลขอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ชุดแรกนะคะ รัฐบาลไทย ฟันเน้นอยู่ที่ แปด ค่ะ สองตัวให้ที่ แปดหนึ่ง แปดหก และ แปดศูนย์ สำหรับเม็ดเดียวให้ที่ แปดเจ็ด สามตัวให้อยู่ที่ สองเจ็ดแปด ต่อด้วยชุดของสลากออมสินนะคะ ก็ฟันเน้นอยู่ที่ เจ็ด ค่ะ สองตัวให้ที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เม็ดเดียวให้ที่ เจ็ดหก สำหรับ สามตัวให้อยู่ที่ แปดเจ็ดหก ชุดสุดท้ายจะเป็นเลขธูปพระพิฆเนศ โดยเจ๊ฟองเบียร์นั้นจุดออกมาได้เลข ศูนย์ สาม สอง แต่ก็แล้วแต่คนมองนะคะ บางท่านอาจจะมองเป็น ศูนย์ แปด สอง ก็ได้ค่ะ และนี่ก็เป็นสรุปตัวเลขทั้งหมดของเจ๊ฟองเบียร์ที่ให้ไว้ในงวด หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แอดมินก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ